เออไปกินข้าวเหรอ
ไปที่โรงอาหารกัน
อะไร แล้วป้าน้อยไหม
ร้านป้าน้อยเหรอเบื่อ
มันน่าไปก่อนไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวตามไปนะ
เออไป เดี๋ยวตามไปนะโอเคโอเค
โอเค บาย
อ้าวไปไหนกันน่ะ
อ่ะก็รู้อยู่แล้วจะถามทำไม
ไปไหน ไปสูบบุหรี่ไปไหม
เออไปไหม
ไม่ไป
เออไม่ไปก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน
เออ
เฮ้ยทำไมเราปล่อยให้เพื่อนไปอย่างนั้นล่ะทำไมเราไม่พูดกับเขาดีๆล่ะ
ทำอะไรดีอ่ะ
ก็น่าจะถามเหตุผลว่าไปทำไมอ่ะ
ฮะอ้าว
เขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้มั้ง
เดี๋ยวนะ
อืม
ใกล้สอบแล้วอ่ะ ติวหนังสือกันไหม
ก็ได้
อืมเสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่างอ่ะ
วันไหนอ่ะ
โอเคโทรมาแล้วกันช่วงบ่ายนะตื่นสายอ่ะ ช่วงนี้เบื่อไม่มีอะไรทำเซ็งๆ ทำอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยกูรีโมทอ่ะ
เออเดี๋ยวไปซื้ออีกไหมอ่ะ
เออเครียดว่ะไปซื้อใหม่แล้วกันเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไป
พวกนี้ยังไม่เลิกสูบกันอีกเหรอเนี่ย
เออใช่ทำไมต้องสูบกันอยู่ด้วยอ่ะ
สูบเยอะจังเลยอ่ะ
ก็มันเครียดอ่ะไม่ทำงาน
ไม่มีปัญหาอะไรบอกให้คุยกันไง
นิดหน่อยไม่มีอะไรเยอะ
เออ บางทีปัญหาเราอ่ะไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ดีกว่าเดี๋ยวมาคิดมากทุกข์กับพวกเราอีก
ถ้ามาสูบอันเนี้ยมันอันตราย เอาไปไหนอีกเนี่ย
ซื้อไปเลย
เออ
เฮ้ยบอกให้เลิกได้แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวเอง
ที่เบื่อเฮ้ย เลิกเรียนไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปเล่นกีฬากันเปล่า
อืมใช่ใกล้สอบแล้วออกกำลังกายหน่อยก็ดี
ก็ดีอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
แบดปิงปองก็ได้
เออไปก็ได้จะได้เลิกบุหรี่สักทีจะได้ไม่คิดถึงมัน
อืมน่าสนุก
โอเค แม่ไม่เข้าใจอ่ะไม่มีใครเข้าใจเลยแค่นั้นไม่เข้าใจเฮ้ยเบื่อแค่นี้นะ เซ็ง
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยสูบบุหรี่ดีกว่า
ไม่เป็นไรอ่ะ
ยืมไฟแช็กดิ ขอบใจ เอาป่ะ
ไม่อ่ะฉันเลิกแล้ว
เลิกตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยจริงแล้วฉันก็ไม่อยากสูบแล้วล่ะแต่ว่ามีปัญหาของบ้านนิดหน่อยอ่ะ
ไม่จำเป็นแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมีปัญหาอะไรคุยกันได้นะ
เออทำไมต้องมาสูบอ่ะ
เฮ้ยหยุดเออ
ฉันต้องว่างั้นแหละ
เหม็นน่ะ
เดี๋ยวไปทิ้งขยะ
ขอบคุณนะเว้ย